ลงไปตึงลงไปตึงโอ้ยปลาเหยื่อชั้นดี โอ้ยตัวสวยด้วย
ตัวล่างอะน่า
โอ้ยตัวล่างอะสวยมากเนี่ยตัวเนี้ย ปลาเหยื่อชั้นดี สวยเลยตัวเมื่อกี้
น้องปลาทู
ปลาเหยื่อชั้นดีค่ะ ปล่อยลงไป ตึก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 แค่ปล่อยลงไปก็ตึกตึกตึกแล้ว เหยื่อไม่ต้องใส่ โอ้โหสองตัวล่างใช้ได้ ใสสวย โอ้ย ตัวนี้ใช้ได้ ตัวนี้ปล่อยไป ปล่อยลงไป ตึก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  เขย่าเขย่าตึกตึกตึกเหยื่อไม่ต้องเกี่ยว ในฮีมาเป็นพวน
ตึกเลยอยู่เลย ตึกเลย
อันนี้สีขนเราไม่เอา
เรียบร้อย
ที ปล่อยลงไป
เรียบร้อย
ตึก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 พอได้พอได้ระระดับมันก็ปลาก็จะกินเลยทันทีครับ เหยื่อไม่ต้องเกี่ยว รอให้มันเติมเติมนี่ ห้าหกตัว
แค่ไหนวะ
ไปหมดเลยทุกคน
เอาติ๊กๆจะเอาเรื่องเป็นเรื่อง
เออ ลงลงลง ยังชั่ว
หมดชุดผ่านไป
ก็ยังชั่ว
ที่เอาเพราะว่ามันเป็นปลาเหยื่อนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าเอาตัวเล็กนะจ๊ะ มันเป็นปลาเหยื่อจ้า
อุ้ย
ตึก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 
อ้วนนี่หว่า
ตึกตึกตึก
อ้วนเนอะ
ตึกตึกตึก
อ้วน อ้วน
เต็มข้อ โอ้ตัวสวย
อ้วนไหมเนี่ย เนี่ยเกี่ยวขึ้นมาเป็นอวนเลย
ฮะ ใช่ ก็ไอ้นั่นแหละอย่างที่บอก ไป
โอ้โหปลาเหยื่อเพียบรอบนี้
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยตายไปแล้วมั้ง หัวฟาดดังป๊อก เดี๋ยวเผื่อไปเจอสละ อึ๊บ เจอสละถ้าเป็นกูแลอะดี
อ่าแล้วคันนั้นไปไหนอ่ะ คู่กับคันเนี้ย ของเองอ่ะ คู่กับคันเนี้ย
อยู่บ้านป่ะโอเค
อืม
คันอ่ะกี่คันเนี่ย
อ้าวไม่รู้ เฉิดฉายครับ เฉิดฉายแล้วครับ กลับบ้านอยู่แล้วครับ
เร็วเกินนะ
<laughs>
ถ้าย้อนฝั่งนี้ไม่ไม่ทันเลยนะ ถ้าย้อนฝั่งนี้ไปพูดฝั่งนู้นเลย
จะกลับบ้านแล้วครับ ปลาอะไรครับ
เอาเอาตัวที่นามิดหลุดอ่ะ
ปลากระป๋องคนละหมาย
เสือใหญ่เปล่า
โอ้ยเก๋าเก๋า
ฮะ
เนี่ย
โอ้ยเก๋าสวย
แวบ
วันนี้เก๋าเยอะเลย
โดนได้เลย
ตัวสองโล
วัดกันให้ฟุบฟับฟุบฟับ
เดี๋ยวนะขึ้นเหนือน้ำมาก่อน ถ้าเป็นปลาเก๋า <laughs> เยอะลงโล
โอ้ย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 กินสองตัวนี้โอ้ยพอใจเย็น
ติดกันหรือเปล่า
ปลาปลาปลาคนละตัวพี่พอระวังพันพี่พอบนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พอค่อยๆหมุนไหนมาดิข้างบนอ๋อพ่อพ่ออยู่ล่างอยู่บน
พอดอยู่ล่างอยู่ล่าง พอดอยู่ล่าง
ไหนพ่ออยู่ล่างอยู่ล่างอ่ะ นะครับกินสองตัวครับใจเย็นใจเย็น
รอบเป็นไรเนี่ย
ฮะ
รอบเป็นไรเนี่ย
ไหน
คือเป็นไรอ่ะ เก๋า เก๋า
โอ้ย ไอ้เก๋ย ยก ยกเข้ามาในเรือ
น่าอะไรอ่ะ
เก๋า วางกับพื้นระวังขาหนูขึ้นไปยืนบนดิ เพราะนั้นก็ก้าวขึ้นไปข้างบน
ยังหย่อนได้อยู่ใช่ไหม
ออกมาไกลออกมาขยับออกมาแล้วนะ พี่ปอด กระป๋องมาตีนเตะกระป๋องมา เออ <laughs> โอ้ย
เต็มลูกตา
มายก ปลาต้มเค็ม
ขึ้นกุเลาหายากกว่ากุเลาเลย
กูเราแน่ ค่อยๆปั๊มมาเรื่อยๆ
เราเราจะหาปลากิน ที่เยี่ยม เรา
ยก ยก เออ สองตัวแล้ว <laughs> อันนี้ปลาก็กิน อันนี้ปลาเนี้ยปลาก็กินหย่อนได้หย่อนได้ หย่อนได้ โอ้โห ไปหน่อยเปล่าเบรกอะ
ลอกเป็นไรเนี่ย
ไหน
เออ
น่าจะเป็นที่ น่าจะเป็นที่ พี อี หรือเปล่า
เก๋า ใหญ่ด้วย
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคันหักนะ ใจเย็นใจเย็น ไหวเปล่า ระวังรุดยกยกขึ้นมาโอ้โห โอ้โห
อ้วนไก่หลุดเนี่ยนะ
ดูไซส์ครับดูไซส์ครับ ดูไซส์ครับ อือครึ่งโลต้องมี ใหญ่ๆ เอาเข้าไปหน่อยเอาเข้าเอาตัวเข้าไปหน่อยเออคือนี่ดูครับ เก๋าครับเก๋า มามาเพื่อมาตกเก๋าอุ้ยไซส์สวยเลยพี่บอส ต้มยำได้นี่ขอบคุณครับ
โอ้โห ไม่ได้ปลาอย่างใจคิดเลย
ข้างกระเป๋า ปลดใส่ถัง เออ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  นี่ยังไม่เอาผ้าไว้ผืนผ้า แล้ว
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเลยอ่ะ
เฮ้ยเหลือสิบสามแล้ว ขึ้นสอง
ปอดโดนแล้ว โอ
โอ้ย้เอา
ยเก๋า เก๋า ระวังหลุดลูก เอามือจับเอ็นแล้วก็ บุ๊บมาเลย เออ ระวัง ระวังลงล่าง
Yes
ลงล่างเออ
คิดตามหาพอดีเลย
นี่ ไหนดูดิ
ยุย โอ้มันใครกู
อื้อหือ
เล่นทั้งเล่นทีแรกก็เล่นปลาเก๋าเลยเว้ย
อ่ะ
ว่าขาดเลย
สิบสามสิบห้า
ถือ ปิด นี่ดูครับ
สอง
ขอช่วยหน่อย นี่ หยุดโรงเรียนมาตามล่าปลาเก๋า
สองออกไปเนี่ย นะ น้องกระตึกเนี่ย
ครับผมครับ แถวมา เดี๋ยวเดี๋ยวจับไว้ก่อนนะ อย่าปล่อยนะ
สองสิบสาม ยังสิบสองอยู่
เป็นไม่สู้เลย
อ๋อ
วัดสุด
โอ้ตัวนี้
กระต่าย ค้างกะเพรายูเว่ยูเว่ ยูเว่ครับยูเว่ เอากุ้งไปกินหมด โอ้โหตัวเบอเริ่มเลย
ปลายอดฮิตที่ไม่อยากได้
กินนิ่งเลยเนี่ย นึกว่าติดที่
ไม่ไหวแล้ว เขาไม่น่าจะรอด
ทำไมเก๋ยก็
อืมเปลี่ยนแล้วฮะ
ไม่เอา
ฮะ
ดูเราไม่ต้องสู้นี่
ไม่เก๋แล้วเปื่อยเลย
เออโอ้ย
โอ้ยเก๋า
เก๋า
เก๋าเก๋าโอ้ยพี่พอดตัวสวยด้วย
อุ้ย เปลี่ยนประเด็นนี่
เฮ้ยตัวสวยตัวสวยระวังหลุดนะพี่พอดช้อนเลยช้อนยกเวียง เอ้ยเก่งมากโอ้ยตัวสวยตัวสวย
เจอนี้เปลี่ยน
เออเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเอาปากพันไว้ โอ้โห
โคตรหัวนี่
เก๋าตัวสวยเลยอ่ะ ดูครับ ตัวสวย
มันกินหน้าดินกิน
นี่ปาก
นิ่มเลย
นี่ปากนี่ปากนี่ปุ๊บเออเอาแหละแล้วก็ยก แล้วก็ผ้าจับผ้าจับเอาผ้าจับเลยเอาผ้าจับจะได้ไม่ตำมือเอาผ้าจับแล้วก็ปลดเบ็ด
ป้าจับ
ครีมใช้ครีม เอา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 
เต้เดียว
เก๋า
น่าจะรอด
<laughs>
โอ้เริ่มเติม
เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บสายลอยดีกว่า ไม่แดกแน่ แล้วเดี๋ยวเข้าอีกรอย ถือเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถือถือให้หน่อย ถ่ายรูป เช้าครับหาปลาต้มยำ หายแล้วนี่ก็กิน เอา เอาตอนนี้จะวิดีโอก็จะถ่ายปลาอะไรกูเราแน่เลย
เกย
เออข้างหลังก็กินเอาเอา เอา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 
โอ้ยเกย
โอ้ยเกย
นี่เอา
นี่เอาสายสวย
ทอดแกมเราแม่งเย็นนี้
นี่ สายสวยสายสวย สายสวยครับ เออข้างปานข้างปาน ไอ้คนเออให้ตาออกมาจากช่องนั้นหน่อย
เดี๋ยวอยู่แล้วสิ ปลากระเพรา
เฮ้ย
เออกะเพรา
ตายแล้ว
เอาอ่ะ
เอาเกย
ขิงกันซะแล้วอ่ะขิงให้เป็นข้างกะเพราซะแล้วตายแล้ว
ของกี้มันก็ดึงนะ
เราติดด้วยกันด้วยเนี่ย
เอาเอาเริ่มเออ
อุ้ยเกย
โอ้ยเกยเกย เกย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 บอกแล้วแม่งมีตัวถ้ามันมีตัวงี้มันต้องมีตัว
ก็เมื่อกี้ก็น่าจะใช่
ฮะ เออ สวย แต่มันไม่อยากยกเลยเมื่อกี้เข้าหน้าเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยขา โอ้ย เฉพาะเดี๋ยวนะครับ